และใช่ครับทุกคนผมเปิดได้มาครับกาเบรียล batistuta นะ โดยที่คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวของเขานั่นเองครับแม่งชื่อเรียกยากชิบเป่งเลยนะทุกคน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ผมอยากจะสารภาพบาปกับทุกคนเลยว่า จริง ๆ แล้วผมได้ทำคลิปจัด tier list ตัวละครฉลองครบรอบ 8 ปีไปแล้วนะทุกคน ถึงขนาดทำภาพปกขึ้นมาแล้วนะครับ แต่คอมผมเสียพอดีไว้ทุกคน ผมเลยไม่ได้ตัดคลิปนะแต่ผมก็เลยเออช่างมันแล้วกัน ไหนๆผมเปิดได้กาเบรียลมาแล้ว เดี๋ยวผมมาทำคลิปรีวิวกาเบรียลแทนแล้วกันนะทุกคนในคลิปนี้นะ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกาเบรียล batistuta กันนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งตัวนี้ก็กำลังแจกฟรีอยู่นะตอนนี้ถ้าคนดูคลิปนี้อยู่นะ ผมคิดว่าเข้ามาเล่นใหม่ๆ ก็น่าจะยังหาได้อยู่นะ เพราะว่ากิจกรรมมันแค่เล่นกับบอทเล่นกับคนแค่นั้นเองนะทุกคน ก็จะได้เอาตั๋วไปเปิดนะครับไปเปิดแลกมาได้นะครับ ซึ่งถ้าคุณเปิดครบน่าจะ 21 ครั้งอะไรอย่างนี้นะ คุณจะได้แลกฟรี 1 ตัวการันตีนะครับผมนะ ซึ่งไอตัวกาเบรียล batistuta ร่างนี้นะครับทุกคนทั้งไทยและเทศนะครับ ต่างยกให้มันเป็นเต็งหนึ่งตัวละครที่น่าแลกที่สุดในแพ็คนะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าตัวนี้มันจะน่าแลกแค่ไหนนะ กาเบรียลร่างนี้สูง 185เซนติเมตรครับ อายุ 26 ปีนะ ถนัดเท้าขวาสไตล์ goal poacher นะ กองหน้าธรรมชาติเล่นง่ายๆครับ จุดเด่นของกาเบรียลครับอยู่ที่เกมรุกนะ เกมรุกให้มาถึง 96 ครับสามพี่น้องคุมบอล 80 ต้นๆ ถือว่ายังพอเล่นได้โอเคนะ ไม่แย่มาก จบสกอร์ครับ 91 นะ heading 90 ครับ อันนี้ผมจะบอกไปก่อนนะครับว่าผมเล่นกาเบรียลสายแข็งนะ ก็คือเราอัพเน้นความแข็งแกร่ง เน้นโหม่ง คือแบบว่าเป็นแบบ complete striker ทุกคนทำได้ทุกอย่างนะ วิ่งได้จบสกอร์ได้โหม่งได้ โอเคไหม ลูกโค้ง 71 อาจจะไม่ได้สูงมากนะทุกคนสำหรับการปั่นนอกกรอบนะ ก็ไปปั่นในกรอบเอาถ้าอยากจะปั่นนะ speed ที่ให้มาครับผมนะ speed ต้น 93 speed ปลาย 91 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้แล้วกันนะทุกคน คือผมพูดอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะว่าโอ้พี่ 90เนี่ยแม่งโคตรเร็วแล้ว แต่คือผมอยากจะบอกทุกคนนะว่า rank ที่ผมเล่นนะมันคือแบบตอนนี้เพิ่ง re-rank มาใช่ป่ะผมอยู่D3 กองหลังที่ผมเจอแม่งก็ speed ประมาณเนี้ย <laughs> ประมาณ 90 เนี่ย มันวิ่งแซงไม่ได้เว้ยแม่งไม่ไหวเว้ยเอาตรงๆ แต่คือมันยังพอโอเคอะมันเล่นได้โอเคไหมคือมันไม่ถึงขนาดแย่ไปเลย แต่ก็โอเคเล่นได้ครับ และจุดเด่นของเขาที่หลายคนชอบมากๆครับคือเตะแรง 95 นะเตะโคตรแรงอ่ะทุกคนร่างเนี้ยเตะทีตะข่ายแทบขาดอ่ะและนี่ครับผมเน้นอัพความแข็งแกร่งมานะทุกคน Physical Contact ได้มาเป็น 90 นะ แล้วก็ Jumping 86 ครับ Balance 83 Stamina 82 ครับ ก็เล่น 2 เท้าพอได้นะทุกคน ความถนัดเป็น High นะ แล้วก็ใช้ก็ไม่ค่อยบ่อยมากเท่าไหร่ booster เม็ดแรกครับเป็น Striker Instinct บวก 2 ส่วนอีกเม็ดหนึ่งเนี่ยจะใส่อะไรก็ได้นะ ผมใส่เป็น Ball Carrying นะทุกคน ถ้าอยากได้ 105 ก็ใส่ Striker Instinct เข้าไปอีกเม็ดหนึ่งจะเป็น 105 นะแต่หลักๆก็ขึ้นอยู่กับวิธีการอัพด้วยนะครับ สกิลที่ให้มาครับผมก็ค่อนข้างครบเครื่องนะ สกิลโหม่ง heading ครับ สกิลปั่นไกล long range curler knuckle shot สกิลยิง rising shot long range shooting ครับ ก็เป็นสกิลยิงไกลซะส่วนใหญ่นะ acrobatic finishing ครับจบสกอร์ท่ายาก first time shot ครับ ยิงจังหวะเดียว แล้วก็มี phenomenal finishing ครับจบสกอร์แบบคาดไม่ถึง อันนี้ทีเด็ดทุกคน แล้วก็มี aerial เลยนะ ชนะลูกกลางอากาศ แล้วก็มีสกิลขวัญใจมหาชนครับ fighting spirit นะทุกคน สกิลที่ควรใส่ครับ ก็จะมีตั้งแต่ double touch sole control เนี่ย flip flap ใส่ได้หมดเลยนะ สกิลเลี้ยงบอลคุมบอลเนี่ย ใครเอาไปเล่นหน้าคู่นะครับ ใส่ one touch pass two passing เข้าไปได้ครับ และใครที่เอากาเบรียลร่างนี้เป็นตัวสำรองนะครับ ก็ใส่ super sub เข้าไปด้วยนะทุกคน และนี่ก็จะเป็นสูตรการอัพของผมนะครับทุกคน 04 12 87 นะ สูตรการอัพนี้ก็จะทำให้กาเบรียลร่างนี้แข็งครับ แล้วก็โหม่งได้ แล้วก็มีความเร็วคือทำได้ทุกอย่างอ่ะเป็น complete striker เลย แต่ถ้าใครชอบแบบว่าหน้าคู่ใช่ไหมทำชิ่งวันเร็วๆ one two one two เนี่ย ก็สามารถลดเอกการกระโดดได้นะ ลดการกระโดดไปใส่พวกเนี่ย ความเร็วได้นะ ทุกคนเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีก ก็จะทำให้กาเบรียลร่างนี้เตะแรงกว่านี้ไปอีกนะเออเตะแรงกว่านี้ไปอีก แต่ผมไม่ต้องการนะทุกคน ผมต้องการให้กาเบรียลของผมเนี่ยแม่งแข็งเว้ย เออแข็งแข็งโป๊กๆอะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมจริงกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะโหดแค่ไหนนะ แรงแม่งพึ่งลีด้วยเจอแต่ปีศาจมหาภัยเลยทุกคน เดี๋ยวคัดเกมเด็ดๆให้ดูเลย จัดมาดีทุกคน ลองหน่อยวะกาเบี้ยวนะ หัวไม่ได้ตั้งตั้งเดเขียวเข้มนะ แต่ก็โอเค ตั้งแบบเบ้ๆก็ได้อยู่นะ อันนี้เป็นเกมที่ผมอัดมาจากใน rank นะทุกคน เจอกับแผนมหาเปิดป่งนะ โอ้โห ดูดิ ซ้ายขวาแม่งพร้อมเปิดอ่ะไอตัวตรงกลางแม่งก็โหม่งแบบหัวขาดอ่ะดูทรงแล้วนะ อันนี้เป็นตั้งแท็กติกนะทุกคน ตั้งตามนี้ได้นะ ถ้าใครอยากจะตั้งตามนะ ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับทุกคน มาครับทุกคนแล้วเขาเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะฮะ จากเออร์ลิงเบลฮาเลนฮาเลนฮาเกนะฮาเกป่ะเนี่ยโคมาเกเล่ครับยกให้ฮาเลนแต่โดนแวนดิกครับสกัดไม่ได้แล้วตูรามครับผมจ่ายทิ้งๆไปให้เปาโลเปาโลให้ล่าล่าแทงให้เนตเนตเนต้าเนต้าแทงไปครับแต่ไม่ผ่านครับอดัมเคลียร์มาก่อน เคลียร์มาเจอเปาโลกับเซอร์เกนบี้ครับผมนะโอ้โหตัวคนละ tier คนละเกียรติอะทุกคนตอนเนี้ยคนละชั้นนะ โยนไปครับแล้วเปาโลโยนให้เฮอร์นี่ครับแต่โดนมาเกเล่เคลียร์แต่เคลียร์ไม่ขาดครับแล้วเฮอร์นี่จ่ายเลยจ่ายยัดแม่งเลยครับเผื่อหลุดนะไม่หลุดครับแล้วฝั่งตรงข้ามยังไงครับมาครับมือโกเซฟไว้ได้นะจากอูไนไซมอนไซมอนมาโยนไปเลยครับโยนมาเบือกอย่างนี้ก็ขออนุญาตดักไว้ครับไปครับจ่ายเร็วๆครับผมนะจ่ายไปดีครับโอ้แต่ติดไลกาดแล้วไลกาดมาจ่ายไป โหถึงเซอร์แกนบี้ครับนี่ฮะโดนดักชิวๆนะทุกคนตัวอย่างโหด จ่ายทิ้งมาจังหวะนี้ไม่ผ่านนะทุกคนโรเบโตคาร์ลอสครับจ่ายให้เฮอร์เนสเฮอร์เนสไม่ผ่านนะไปไม่ได้ครับติดโทนี่อดัมแต่โทนี่อดัมจ่ายพลาดครับให้คาร์ลอสคาร์ลอสมาเองเลยไปครับให้เฮอร์เนสเฮอร์เนสเฮอร์เนสรอเพื่อนแล้วขออนุญาตกลับไปให้โรเบโตเบโตเบโตเปิดมงมาตรงนี้ลุกโฟกุลิตแล้วโขกโอ้โห อะไรวะน่ะ โขกลงเต็มๆอ่ะทุกคนเมื่อกี้เกือบรอดดากนะดูดิเนี่ยขออนุญาตเปิดแล้วโขกรอดดากแล้วเมื่อกี้แต่ไม่เข้านะไม่ยังรับไว้ได้ โอ้โห รับไว้ได้ได้ไงวะครับเปียโลขอแก้ตัวครับแล้วก็ลากไปเลยครับจังหวะนี้เปิดไปโค้งๆแล้วกุลิตโขกเรียบร้อยทุกคนคลิปรีวิวใครวะเนี่ยรีวิวกุลิตป่ะวะเนี่ยโอ้โหตัวแม่งอย่างโหดทุกคนกุลิตอะ แม่งเอ้ยผมยังไม่ทำคลิปรีวิวกุลิตนะทุกคนคือมันเก่งเกินอะแม่งไม่ต้องรีวิวหรอกคือมันเก่งอยู่แล้วนะตัวแม่งอะสุดอะ <laughs> แบบไม่จำเป็นต้องรีวิวอะ ไปก่อนเลยครับนำ 1-0 ครับนำเร็วครับจากกุลิตนะโขกให้สวยๆเลยทุกคน ทำไงดีครับฝั่งตรงข้ามมาเกเล่ครับยกเหมือนเดิมโอ้สูตรเดิมๆท่าเดิมๆน้องคนละ tier คนละเกรดคนละชั้นวะเฮ้ยทรงบอลนะไปครับเฮอร์เนสเฮอร์เนสจ่ายไปครับกาเบียวเอาแหลกนิดหน่อยครับแหลกนิดหน่อย fake shot มาแล้วนี่ปั่นโค้งๆโอ้โหแต่ติดเซอร์แกนบี้แม่งแหลกกว่าทุกคนเกมเนี้ยนะ เสียดายนะถ้าไม่แหลกน่าจะโดนอ่ะแต่เกมนี้แม่งแหลกซะก่อนว่ะแม่งเอ้ยเนี่ย แน่ปั่นในตรงนั้นแหละ เสียดายไป fake shot ก่อน ไม่อะไรครับไม่ fake ก็น่าจะไม่เข้าเหมือนเดิมนะผมคิดว่า มาครับแล้วก็เปิดมงอีกทีนึงครับผมนะแล้วเปียโลคนดีคนเดิมครับเรียกเพื่อนมาออกันตรงนี้ฮะแล้วก็ปาดไปเหมือนเดิม ปาดไปแล้วแวนดิกโขกไม่ได้ครับเขาโขกเคลียร์มาแล้วเปาโลครับผมจะมาโหม่งตั้งให้ครับผมแต่ยังไงครับอาการ lag เล็กน้อยครับผมจากโอ้โหอินเทอร์เน็ตครับอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะทุกคนแม่ง lag นิดหน่อยครับตูรามเอาโยนติดกันครับเกรงใจกันเฉยเลยเฮอร์เนสให้คาร์ลอสคาร์ลอสให้กาเบียวกาเบียวมาในนี้ fake shot ไปหนึ่งทีแล้ว โอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่ดับบรรทัดนะทุกคนเอายังไงยังได้อยู่ครับยังไงตรงนี้ปั่นเรียบร้อยไม่เหลือโอ้โหนิ่มๆอ่ะ ไม่ได้โชว์ศักยภาพเลยทุกคนแม่งลูกนี้เป็นลูกแบบว่าส้มหล่นนะ <laughs> เรียกว่าส้มหล่นได้ไหมวะทุกคนก็พอได้อยู่นะดูดิเนี่ยก็เคลียร์ไม่ขาดก็ขออนุญาตเลยนะคนหวานจงหวานเจี๊ยบนะ 2-0 เลยชิวๆไม่คิดอะไรไปดิ โหง่ายว่ะทุกคน ไม่รู้นะแรงลีแล้ว คนเก่งๆเขาน่าจะขึ้นมาหมดแล้วหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันนะและไอหมอนี่แม่งเล่นสูตรเดิมทุกรอบเลยทุกคนแม่งผมจับทางได้แล้วเนี่ยนะ ไปครับฟาบุยเตนนะตัวนี้ก็โหดนะทุกคนหน้าแรกเหมือนกันนะฟาบุยเตนใครไม่มีกองหลังนะก็หน้าแรกอยู่นะตูลามครับผมให้กุลิต กุลิตให้เปียโรแล้วเปียโรขออนุญาตลองแทงครับ smart assist ไปหนึ่งทีไปดิ smart assist ดิโอ้โหไม่ได้โชว์ smart assist มาทุกคนคอตากุต้าครับ นึกว่าจะได้ลูกส้มหล่นอีกนะไม่ได้ว่ะมาเกียเล่ครับแทงให้ใครเนี่ยมึงใครเนี่ยกูไม่รู้จัก เองเป็นใครเนี่ยสคามาคัดมึงใครเนี่ยไม่รู้เว้ยเนี้ไปอยากจะจ่ายครับแต่ว่าติดโคมาเกเล่แล้วกุลิตจ่ายไปให้เบลิงโกครับเบลิโกเบลิโกแล้วมาจังหวะนี้ขออนุญาตโขกเอาแต่ไม่ถึงเอาโห ชี้สายเปิดหม่งกูทุกคนเลยเฮ้ยคอมพีสไตเกอร์ถือว่าลืมคำพูดผมไปนะต้นคลิปนะลืมไปแค่สไตเกอร์ปลอมครับทุกคนแล้วโยนมาจังหวะนี้ครับเปาโลเจอกับฮาเลนเกครับโขกไปครับฮาเลนชนะว่ะทุกคนไม่ผ่านว่ะแต่ฮาเลนยังไงครับแต่ฟาวผมไม่ทำฟาวเขานะเขาจ่ายออกมาครับที่คอตากุต้าคอตากุต้าให้เซกเกนาบี้เอายังไงมาดีเปิดดิมึงเปิดดิมึงเปิดดิมึงเปิดดิมาครับเปิดแล้วแวนดิกโขกทิ้งไปก่อนนะชิวๆไปแล้วตวัดไปครับลูกนี้ติดไลกาดนะแต่เราไปดึงออกมาได้ครับผมนะกุลิตจ่ายให้กับแกเบียวแกเบียวให้เฮอร์นี้ครับแต่ไม่ผ่านนะคนติดคอตากุต้านะยังไงครับลูกนี้แทงมาไม่มีช่องครับผมนะเปาโลเลยให้เลยครับแล้วจ่ายมาจังหวะเดียวไม่ผ่านครับทุกคนโทนี่อดัมครับมาถึงโคมาเกเล่มาเกให้โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้นะยังติดแวนเด็กอยู่ครับ ไปครับโรเบโตโรเบโตบาโจโรเบโตโรเบโตโอ้โหไม่ได้ครับโคมาเกเล่ให้กับเซแกนาบี้เอามึงเปิดเลยน้องให้เปิดเลยให้เปิดอย่างนี้ชิวๆโอ้โหทุกคน อย่าไปเล่นเลยทุกคนแผนเปิดหม่งอ่ะแม่งล้าหลังเว้ยทุกคนเล่นต่อบอลเนี่ยไทยบ้านเราเนี่ยทุกคนมา คอตากุต้าครับ ตวัดมาครับแต่ไม่ผ่านนะแกเบียวตวัดไปให้กับเฮอร์เนสเฮอร์เนสมาเองครับ speed ครับผม speed มาเองแล้วเฮอร์เนสครับผมนะจ่ายย้อนให้คาร์ลอสคาร์ลอสขออนุญาตเปิดมาโค้งๆกุลิตโขกเรียบร้อยครับผมนะ 3-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกครับลุดแอเลกโฟกุลิตนะโอ้โหแม่งคลิปรีวิวใครวะทุกคนรีวิวกุลิตป่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย แต่กุลิตมันโหดอะทุกคนต้องยอมรับนะกุลิตมันตัวบั๊กวงการเกมอะต้องให้เขาอะทุกคนกุลิตอะ แม่งคนละเกียรติคนละ tier ว่ะทุกคนนะ เรียบร้อยครับ 3-0 นะตั้งแต่ครึ่งแรกดูดิเขาไม่มีโอกาสได้ยิงเลย มาดูครึ่งหลังครับทุกคนผมเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนบ้างนะไปเลี้ยงให้วีล่าเปโลเปโลจ่ายครับเบลิโกทำชิ่งกับกุลิตครับแล้วติดเซอร์จินโฮครับทุกคนนะวางบัตเต้นครับบัตเต้นให้เซอร์จินโฮ ยังเช็คมาไม่ได้ครับผมนะเรียมตูรามลียงลียงยังไงแกเรเบลจะเปิดลูกนี้ขออนุญาตรอชิวๆแล้ววิ่งยังไงแต่เขาโขกโอ้โหเรียบร้อยทุกคนโอ้โหแม่งเอาจนได้ว่ะ เปิดมงจนได้ไอ้บ้าเอ้ย แม่งแวนดิกผมสั่งไปรอข้างในนะแต่โอ้โหแม่งจังหวะเสี้ยวแป๊บเดียวอ่ะโอ้โหฮาเล่แม่งขยับตัวก่อนเว้ยแวนดิกตามไม่ทันครับเรียบร้อยเลยเสียประตูเลยทุกคนไม่เป็นไรนะทุกคนเรายังนำอยู่นะตั้ง1-3เนี่ยนำชิวๆนำไกลครับไป เอาแล้วแบตเตือนโอ้โหแบตเตือนพอดีไอ้บ้า โอ้แม่งเอ้ยแบตเตือนพอดีทุกคนแล้วอยากเขามาต่อเลยเอาแล้วรู้ยังไงเปิดได้ฝั่งนี้เปิดได้แต่ยังไม่ผ่านตูรามครับตูรามให้กุลิตกุลิตตวัดให้กับเบลลี่โกครับแล้วเบลลี่โก speed มาแล้วลูกนี้เปิดวงแต่ไม่ได้ทุกคนเซอร์จินโฮเคลียร์ไปก่อน กุลิตมาครับผมนะเอาให้ครับเฮอร์เนสให้กุลิตกุลิตยิงแม่งเลยติดครับผมนะเปียโรไม่ถึงครับติดไลกาดแล้วไลกาดเลือกที่จะจ่ายออกไปออกข้างครับให้เบลแล้วเบลมาเองแต่ไม่ผ่านตูรามครับจ่ายไปลูกนี้ครับติดเซอร์จินโฮครับแล้วเซอร์จินโฮจ่ายคืนมาโอ้โหโดนสกิดตูรามออกไปนะทุกคน มาฝั่งเป็นลูกทุ่มของฝั่งเขาครับ ซัดกันนัวนะกินไม่ซัดกันนัว โอเคครับแล้วเซอร์จินโฮโยนให้เบลโอ้โหเหมือนเดิมทุกคนภาพเดิมๆบรรยากาศเดิมๆความรู้สึกเดิมๆอ่ะอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิ ง่ายไปป่าวะทางนี้ไปทำชิ่งไปกับกุลิตกุลิตให้บาติสต้าตูต้าตูต้าให้เปียโรเปียโรถึงบอลก่อนแล้วก็แทงไปลูกนี้โอ้โหนิ่มๆทุกคนหวานหวานหวานเจี๊ยบหวานจ้วยโอ้โห เข้าขาเป็นปีเป็นขุยอะทุกคนดูดิแม่งแทงอย่างสวยอะเปียโรอะดูดิ เอ้าเขาไม่ให้ดูอะทุกคนไม่เป็นไรไม่ให้ดูก็ไม่เป็นไรเว้ย แม่ง น้ำใจคนไทยว่ะทุกคนเอาไลกาดมาครับแล้วก็ยกโอ้โหภาพเดิมๆบรรยากาศเดิมๆเฮ้ยมึงเล่นเป็นแบบเดียวไงวะ มันได้เขี่ยกี่รอบแม่งก็เล่นแผนยกว่ะทุกคนแม่งยกไม่หยุดเลยเอาแล้วเซอร์จินโฮมาเกือบโดนนะมึงเกือบโดนนะแล้วมาโอ้โหไม่ผ่านนะเปลี่โกดักไว้ได้ครับผม เดี๋ยวบอลอยู่ที่ใครจะอยู่ที่เธอเซอร์จินโฮโอ้โหท่าเดิมๆเลยโอ้ภาพนี้แม่งเหมือนเคยเห็นไปแล้วเลยว่ะทุกคนโอ้โหเปลี่ยนจากตูรามเป็นเบลลี่แฮมนะ โหท่าเดิมๆเลยเมื่อกี้เหมือนกันเป๊ะแล้วบอลมาถึงเฮอร์เนสครับเฮอร์เนสจะพลิกตัวแต่ไม่ได้ครับผมติดโทนี่อดัมให้กับเซอร์จินโฮแล้วเปียโรโอ้โหเปียโรเดินผ่านเป็นเพื่อนแล้วแกเรดเบลผมหนีเสียบแม่งเลยแล้วกันนี่ทุกคนขออนุญาตนะ แขนเดิมๆเปิดมงนะใบเหลืองไปก่อนนะหนึ่งใบ ไม่เป็นไรทุกคนแค่ใบเดียวไม่เป็นไรเว้ย โอ้โห ขออนุญาตนะทุกคนสอเอียบเสียบอะเมื่อกี้อะ ชีวิตจริงน่าจะขาหักนะเอาตรงๆ โอเคขอเปลี่ยนตัวสักนิดนึงนะเอานี่มาครับเทรนต์ไอเซนเดอร์อาร์โนนะได้ข่าวย้ายไปมาดริดด้วยนะทุกคน แล้วก็เปลี่ยนกองหลังด้วยนะกองหลังเริ่มเหนื่อยแล้ว สไตล์เป็น quick counter มันก็จะเหนื่อยเร็วอย่างนี้แหละ ผมว่าผมจะหาคนมาแทนกุลิตนะเมสซี่ก็ได้ออมปั้นเกมแล้วก็เป็นนี่พลาตินี่เปลี่ยนตัวแล้วก็อย่าลืมตั้งแท็กติกด้วยนะทุกคนนะนี่ไงแล้วก็ไปตั้งตามที่ตัวละครที่เราเปลี่ยนนะทุกคนเราเปลี่ยนตัวไหนก็ตั้งตัวนั้นแหละ โอเคนะไปดิฟไลน์ให้กับเมสซี่ จัดไปแบบนี้น่าจะโอเคนะทุกคน น่าจะพอไหวอยู่นะผมคิดว่า แล้วมาครับบอลอยู่ที่แกเรตเบลครับผมนะได้เป็นคนตั้งเตะเองเลยเปล่า แล้วเปิดมาลูกนี้ครับผมโอ้โหคุณแล้วอะไรวะน่ะ phenomenal เหรอหรืออะไร เมสซี่ครับเมสซี่โอ้โหล้มไปแล้วเทนครับเทนให้พลาตินี่มาเองเจอกับวานบาเต้นครับผมนะแต่แทงไปลูกนี้แล้วซัดไปโอ้โห เสาแทบแตก ทุกคน ใช่ป่าวะเนี่ย แต่เป็นไม่ได้นะว่ากาเบรียลผมอาจจะเหนื่อยแล้วไงมันเหนื่อยแล้วเว้ยทุกคนถ้ามันแบบว่าฟิตปึงปังนะน่าจะเข้านะลูกเมื่อกี้ โอ้เสียดายทุกคน ไม่งั้นนี่โอ้โหลูกเมื่อกี้โคตรเสกอะแล้วเปาโลครับโขกไป เปาโลจ่ายให้กับเวียร่าครับผมเวียร่าลากมาเองลากมาครับผมให้เมสซี่เลี้ยงโอ้โหติด ให้ไปก่อนครับคาร์ลอสโอ้โหไม่ผ่านมาเกเลเล่เหรอทุกคนมาเกจ่ายครับแล้วซาลิบาถึงตัวโคตรเร็วแล้วจ่ายไปเลยครับพลาตินี่นะพลาตินี่โอ้โหติดรายการแล้วเปียโรถึงเมสซี่โอ้โหยังไม่ได้เอาแต่กาเบรียลยังไงแกเบียลขอซัดตูมโอ้โหแกเบียลกูไปยังไงแกเบียล เสียดายนะเมื่อกี้แกเบียลได้ซัดตุ้มๆอ่ะโอ้โห ถ้าลูกนี้ นิดเดียวนะทุกคนถ้าไม่มีคนบังนะตะข่ายขาดอะลูกเนี้ย เสียดายว่ะ ยังไงไปเปียโรไปน้อง โชว์ไป3แมทริกไป3แมทริกได้ไหมกาเบียลโคกโอ้โหไม่ได้จะชกออกมาครับยังไงครับพาตินี่จะได้บอลหรือเปล่านะแล้วเบลจ่ายไปก่อนเซอร์จินโฮแล้วพลิกตัวไม่ทันโดนเมสซี่ดักเมสซี่จ่ายนิ่มๆแล้ว batistuta ยิงไปลูกดี phenomenal finishing ไปดิทุกคน มาแล้วมาช้าครับแต่ผมชัดเจนครับผมนะสกอร์ไหลเป็นน้ำอ่ะทุกคน 5-1 อ่ะ 5-1 เว้ยไหลปุยหลุยไปเดี๋ยวอย่างเงี้ยโอ้โห สกอร์ไหลจัดครับมา เจอกันต่อฮะ 5-1 ละ ยังไงครับจะมีลูกอีกสักลูกนึงไหมลูกปิดเกมแต่แค่นี้ก็ปิดเกมฝังแบบฝังลงหลุมนะตอนนี้ ตูรามไปเปียโรไม่ผ่านเซอร์จินโฮอีกแล้วทุกคนแล้วมาครับแกเรเบลแม่งจะเปิดให้ได้เลยว่ะไอคนนี้ใจแม่งรักจัดๆอ่ะโคตรรักอ่ะเปียโรถึงไหมบาติสตูต้าเมสซี่ให้เทรนต์โอ้โหเป็นทุ่งแล้วอย่างนี้ขออนุญาตชิวๆดิเอ้า
Added minutes has been indicated.
ล้ำหน้าเฉยทุกคน โอ้โหนึกว่า ไม่ล้ำนะ ดูดิ โอ้โหแต่เป็นทุ่งอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับตีเส้นมาครึ่งตัวโอ้โหเย็ดเก้เรียบร้อยทุกคนไม่ได้ว่ะ แต่เสียดายนะลูกเมื่อกี้ มันหลุดหมดแล้วเมื่อกี้หลุดเป็นแผงอ่ะเมื่อกี้เป็นแผงอ่ะแผงไข่อ่ะแล้วควงเมสซี่โขกได้เฉยเลยเอ้าพลาตินี่ double touch แล้วซัดเลยลูกนี้ไม่เหลือ โอ้ทุกคนเกมนี้แม่งไหลเป็นน้ำอ่ะโอ้โหไหลเป็นน้ำก๊อกอ่ะ พาตินี่ก็เอาให้อีกคนนึงอ่ะ โอ้ double touch นะ special double touch อย่างสวยเลยเมื่อกี้ซัดปากอ่ะ double touch แล้วซัดปาก เอาทำไงต่อโอ้โหท่าเดิมๆให้มึงเล่นท่าเดิมทุกรอบเลยให้มึงโรคจิตไปเลย มึงเล่นท่าเดิมไม่หยุดเลยทุกคนแม่งเปิดมาจ่ายนะเหมือนเดิมเลย ยังไงครับผมคอตกูต้ายังไง ไม่ผ่านหรอกน้องอุ้ยผ่านเฉยแฟงรายการครับแต่ก็เรียบร้อยครับ เวลาจะหมดแล้วน้องยอมไปน้องยอมเถอะน้องยอมพี่ไป เรียบร้อยทุกคน1-6ครับ <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไรนะทุกคน เออไอ batistuta ได้ยิงอยู่ตั้งสองลูกเลย ดูดิ เขามีโอกาสยิงครั้งเดียวนะ และแน่นอนครับผมว่า MVP เป็นของ batistuta นะ